สวัสดีครับทุกท่านครับ ใน session นี้นะครับอาจารย์จะมาสอนวิธีการใช้งาน indicator ตัวใหม่ที่ชื่อว่า TrendBar นะครับหลังจากที่ได้ backtest แล้วก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เรียกว่ามีความชื่นชอบนะครับผลตอบแทนค่อนข้างดี หาจุดต้นเทรนนะครับหรือหาจุดที่เรียกว่าสัญญาณ reversal ได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับแล้วก็คิดว่าจะเอา indicator ตัวนี้แหละมาแบ่งปันมาแชร์กับทุกคนนะได้ใช้งานนะครับนะก็ลองดูก่อน ใน session นี้จะเป็นการสอนนะครับบอกว่า indicator ตัวนี้ใช้งานอย่างไรนะครับนะแล้วก็แยกย่อยมุมมองดูตรงไหนบ้างนะครับสีแท่งเทียนต่างๆ หมายความว่ายังไงนะครับเส้นสีขาวสีแดงคืออะไร เดี๋ยวจะสอนทุกอย่างในนี้นะครับแล้วเราก็ลองดูนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่างในนี้นะครับนะแต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับเรานะครับอาจจะเลือกใช้แค่บางอย่าง แต่ว่าสอนให้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ indicator ตัวนี้ที่ว่า TrendBar นะครับอ่ะเรามาเริ่มเรียนกันแล้วกันสำหรับ indicator ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เวลาที่เราติดตั้ง indicator ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็เราสามารถที่จะ set up indicator ได้อย่างง่ายดายนะครับถ้าเกิดคุณสั่งซื้อ TrendBar เสร็จแล้วนะครับนะ install เสร็จแล้วนะครับนะคุณก็แค่คลิกขวาครับ คลิกขวาบนที่หน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกนะครับ template นะครับเลือก template นะครับแล้วก็เลือกคำว่า big ten bar แค่นั้นเองนะครับคลิกขวาที่หน้าจอนะครับเลือก template แล้วก็เลือกคำว่า big ten bar ตรงนี้นะครับนะ indicator ตัวนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าจอหน้าจอของเราทันทีนะครับนะเวลาเราใช้ indicator ตัวนี้ครับทุกคนมันจะแยกออกเป็น สี่ indicator หลักๆนะครับนะอาจารย์จะอธิบายทีละตัวนะครับ indicator ตัวแรกนะครับนะที่ที่เราเห็นชัดเจนก็คือสีของแท่งเทียนนะครับก็คือสีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะครับนะแต่ละอันคืออะไรครับ ต้องบอกก่อนว่าโดย original นะครับคนที่คิด indicator ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาตีความว่า indicator สีเขียวเนี่ยคือซื้อนะครับเขียวซื้อเลยนะครับแดงเนี่ยคือขายนะครับนะส่วนสีเหลืองนะครับเป็นจุดที่กำลังจะเปลี่ยนทิศทางของกราฟนะครับว่าจะเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลง หรือเปลี่ยนจากลงเป็นขึ้น อันนี้ก็คือ indicator ตัวนี้นะครับนะสำหรับการใช้งานนะครับนะคราวนี้ทุกคนครับ แต่อาจารย์นะครับพอ backtest ออกมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าเกณฑ์ซื้อแบบประยุกต์ที่อาจารย์คิดขึ้นมาเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่านะครับนะมาดูเกณฑ์ซื้อขายแบบประยุกต์ที่อาจารย์จะแนะนำนะครับนะวิธีการใช้นะครับนะอันนี้แบบ original นะครับเขียวคือซื้อแดงคือขายเหลืองคือกำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับวิธีการใช้งานแบบประยุกต์ใช้นะครับที่อาจารย์แนะนำทุกคนมาโดยตลอดนะครับแล้วไม่ได้ไม่ได้ session นี้ session แรกก็คือสอนวิธีการนี้มาโดยตลอดก็คือ แท่งเขียวแรกนะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยให้มองว่าเป็น buy setup นะครับแล้วก็เราจะซื้อก็ต่อเมื่อมีแท่งไหนก็ตามนะครับนะแท่งถัดๆไปแท่งไหนก็ตามเนี่ยปิดสูงกว่า high ของแท่ง buy setup เราถึงจะค่อยซื้อหรือ long นะครับนะจะ short ก็เหมือนกันครับเรา short ก็ต่อเมื่อ แท่งแรกที่เปลี่ยนสีสีแดงเนี่ยเราถือว่าเป็น sell setup เราจะขายก็ต่อเมื่อมีราคาเนี่ยปิดต่ำกว่า low นะครับของแท่ง sell setup นะครับนะแล้วก็อีกอันก็คือแท่งสีเหลืองนะครับซึ่งอันนี้อาจารย์ชอบมากนะครับแทนที่เราจะดูว่ามันเป็นกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง ให้เราตีความว่ามันคือจุดหมุนครับ ให้มันคือจุดหมุน ถ้าเกิดคุณนึกภาพนะครับที่เป็นใครใช้ Indicator เป็นประจำก็ให้นึกถึงภาพลูกบอลเลขแปดเลขเก้าซึ่งมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นจุดหมุนต่างๆนะครับสีเหลืองก็จะอารมณ์ประมาณนั้น ถ้านึกภาพ Indicator ไม่ออกหรือไม่เคยไม่เคยใช้งาน Indicator ไม่ออกไม่ต้องกังวล ให้คิดว่ามันคือจุดหมุนครับ จุดหมุนก็หมายความว่าจุดที่มันจะเปลี่ยนทรงของกราฟนั่นเองนะครับแล้วจะซื้อก็ต่อเมื่อไรครับ ราคาเนี่ยปิดทะลุ high ของแท่งเหลืองซื้อได้นะครับเราจะขายหรือ short ก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยปิดทะลุ low ของแท่งสีเหลืองนะโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟไล่ session กันนะครับนะลองดูจากตรงนี้ก็ได้เอาง่ายๆใกล้ๆก่อน ถ้าดูจากตรงนี้เอาสีเหลืองก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูสีเขียวสีแดงนะดูสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ ตรงเนี้ยราคาปิดสูงกว่าสีเหลืองเนี่ยแสดงว่า long หรือซื้อได้นะครับนะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเราน่าจะ short มาจากตรงนี้นะครับนะสีเหลืองนะครับแล้วก็มีราคาปิดต่ำกว่าคือแท่งนี้นะครับปิดต่ำกว่าก็คือ short แล้วก็มีความเป็นจะเกิดสีเหลืองอีกรอบนึงแต่ราคาไม่ปิดสูงกว่า พอราคาไม่ปิดสูงกว่าเราก็ไม่ต้อง long แล้วก็ hold short เหมือนเดิมโอเคไหมครับอ่าเอาใหม่อีกทีนะราคา short สีเหลืองนะครับปิดต่ำกว่า short นะครับแล้วก็ตรงนี้พยายามจะเกิดสีเหลืองจุดหมุนอีกรอบหนึ่งแต่ราคาไม่ได้ปิดสูงกว่า high ของแท่งเหลือง ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ hold short เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับอันนี้สีเหลืองใช่ไหมครับนะครับราคาที่ปิดสูงกว่า high อันนี้ราคาปิดสูงกว่า high นี้ก็สามารถที่จะ long ได้ที่แท่งนี้นะครับอ่าอันนี้ short ใช่ไหมครับสีเหลืองเนาะอ่าเป็นเหลืองแล้วเหลืองรอบหนึ่งก็ราคาเนี่ยปิดต่ำกว่า low นี้เมื่อไหร่เนี่ยคือปิดต่ำกว่า low นี้เมื่อไหร่ก็คือ short ได้เลยประมาณนี้นะครับหรือใครอยากจะ bet เอ้ยมันเหลืองแล้วนี่ว่า short เลยแล้วกันไอ้เหลืองนี้ปิดต่ำกว่าเหลืองนี้นะครับแล้วก็เอา high นี้เป็น high stop loss ก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็มันเหลืองอยู่แล้วนะครับแล้วคุณปิดต่ำกว่า low แล้วเหลืองแล้วกว่าจะมองว่า short ดีกว่าดู risk reward แล้วคุ้มค่า ก็สุดแท้แล้วแต่เรา เหลืองนี้ก็เหมือนกันนะครับนะปิดสูงกว่าเหลืองนี้ก็สามารถ long ได้ใช้ low เดิม stop loss เหลืองนี่เห็นไหมปิดต่ำกว่า low เหลืองนะครับ short ได้ใช้ high เดิม stop loss นะครับนะเหลืองเห็นไหมครับนี่นะครับปิดสูงกว่าเหลืองแท่งไหนเนี่ยตรงนี้นะครับเหลืองนี่นะครับก็ long ได้ใช้ low เดิม stop loss ประมาณนี้นะครับไล่ sequence ไปอันนี้อ่าเหลืองนี่ปิดมานะครับเหลืองนี้นะครับจริงๆ short ได้ตั้งแต่เหลืองนี้เลยด้วยซ้ำเพราะนี่ก็เหลืองแล้วนะครับนี่เหลืองแล้วแล้วนี่ก็ปิดต่ำกว่าเหลืองนี้แล้วนะครับก็ short ได้เลยนะครับ short เสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้ high เดิม stop loss แต่ตรงนี้เห็นไหมเกิดเหลืองเหมือนกัน แต่ไม่มีแท่งไหนปิดสูงกว่าเหลืองนี้นะครับจึงไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่มีแท่งไหนปิดสูงเหลืองนี้ก็จะ hold short เหมือนเดิม ก็ได้กำไรตรงนี้มา เหลืองตรงนี้เห็นไหมครับปิดสูงกว่าเหลืองนี้ long ได้นะครับได้ด้านบนกับสี่ห้าจุดนะครับอันนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ long มาจากตรงไหนดูจากตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเดี๋ยวไล่มาถึงตรงนี้นะครับ เหลืองนี้เนาะอ่าปิดต่ำกว่าเหลือง short ได้นะเหลืองนี้นะครับไม่สูงกว่าไม่ต้อง long เหลืองนะไม่สูงกว่าไม่ต้อง long เหลืองนะไม่สูงกว่าไม่ต้อง long นะ hold short มาตลอดอ่ะเหลืองนะครับนะปิดสูงกว่าอันนี้ long ได้นะแต่ว่าโดนนี้อ้วกอยู่เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเจอ gap เจอ gap down ลงมาก็อ้วกอยู่เหมือนกันนะครับนะก็ก็ทำไงได้นี่ว่าถูกขโมยนะครับถูกขโมย downside นะครับนะจริงๆเราคงไม่อยาก stop loss ตรงนี้หรอกเราก็คงอยาก stop loss ใกล้ๆนี้แหละนะแต่ทำไงได้นะครับนะตลาดมันขโมยนะครับนะอันนี้ก็ต้อง วาง Money Management ให้ดีๆ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเห็นว่าเออมันก็ไม่ได้ถูกตลอดนะ ก็มีช็อตจังหวะโดนได้เหมือนกันนะครับเหลืองนี้เห็นไหมครับ ปิดสูงกว่า long ได้นะครับนะแล้วก็เหลืองนี้นะครับนะปิดต่ำกว่าก็ short ได้นะครับนะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเพิ่ง long มาอ้าวมาสั่ง short อีกแล้ว ก็ต้องก็ต้องก็ต้องยอมนะครับนะต้องยอมนะครับสั่ง short ก็ต้อง short นะครับนะ short เสร็จปุ๊บเอาเกิดเหลืองนะครับแต่ว่าไม่ได้มีแท่งไหนปิดสูงกว่ามันนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็คือ hold short มาได้กำไรตรงนี้ แต่ว่าเจอดอดาวนะครับนะเจอดอดาวก่อนกว่าคือคือ short แล้วอะนะครับแต่ว่าราคามันดีขึ้นมาก่อนนะครับนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้สูงกว่า high ที่เราต้องที่เราวางเอาไว้นะ สมมติคุณ short เนี่ยคุณก็ expect ว่าคุณอยากจะ stop loss ที่ high อยู่แล้วนะ การดีขึ้นมามันก็อยู่ในมุมมองที่คุณรับได้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับนะแล้วมันไม่ได้สูงกว่าก็คือ hold short เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้แท่งเทียนสีเหลืองนะครับที่ที่เรียกว่าอาจารย์ค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับนะก็เกิดบอลเขียวบอลแดงให้เราดูง่ายๆเหมือนคล้ายเป็นบอลเขียวบอลแดงแหละนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดจะดูแท่งเทียนด้วยก็เป็นองค์ประกอบได้นะครับ สมมุติว่าคุณไม่ใช้แท่งสีเหลืองก็ใช้แท่งสีเขียวอ่ะเขียวมาสูงกว่าเขียวก็ long อ้าวแดงมาแดงแดงต่ำกว่าแดงก็ short ประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าสีแดงสีเขียวเนี่ยอาจจะได้ risk reward ที่แย่กว่าสีเหลืองนะครับเหลืองจะเกิดเร็วกว่านะครับประมาณนี้นะครับก็สุดแท้แล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้สีเขียวรอบนี้คุณรอดนะสมมตินะครับอ่ะคุณใช้สีเขียวนี่เห็นไหมเนี่ยไม่ได้สูงกว่าสีเขียวคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมก็รอดนะครับนะก็ ก็การเล่นไวก็จะมีข้อดีคือได้ต้นทุนดีกว่า แต่ก็อาจจะเจอจังหวะที่เสียเปรียบตรงที่มันเปิด gap up gap down ผิดทางประมาณนี้นะครับนะอ่ะอย่างนี้ ก็ long นะครับนะอย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์ถือ short อยู่อย่างนี้นะครับนะเจออย่างเงี้ยนะอาจารย์ต้องปิดของออกเยอะแล้วนะแต่อาจจะไม่ long นะเพราะว่า มันเป็นการตลาดปิดนะครับตลาดมันปิดไปแล้วเราไม่รู้พรุ่งนี้จะเกิด gap down หรือเปล่านะครับแต่เราถ้าเราถือ short เนี่ยต้องพยายามปิด short ออกให้มากที่สุดนะครับเหลือไว้นิดหน่อยพอนะครับก็ ถือว่าราคาเนี่ยพยายามจะ ยกเว้นว่าถ้ามันเกิดขึ้นในระหว่างวัน เช่นเกิดตอนระหว่างวันเนี่ยน่าจะเล่น long แล้วนะตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าปิดวันอย่างนี้นะครับก็แค่ปิด short ออกให้เกือบหมดประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเหลืองรอบใหม่ short ซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการใช้ดูแบบแท่งเทียนง่ายๆแบบ ไม่ซับซ้อนอะไรมากในเกณฑ์ซื้อขายแรกนะครับใช้เป็นเกณฑ์ซื้อเกณฑ์ขายได้สำหรับแท่งเทียนนะครับ ต่อไป ต่อไปเป็น indicator ตัวที่สองครับเราเรียกว่าอุโมงค์เส้นขนานครับอุโมงค์เส้นขนานหน้าตาเป็นอย่างไรครับอุโมงค์เส้นขนานคือตรงนี้ครับนะก็คือเส้นสีแดงกับเส้นสีขาวนะครับที่มีรูปแบบลักษณะคล้ายๆเป็นอุโมงค์นะครับแล้วก็จะวิ่งล้อไปเรื่อยๆนะครับนะหลักการของการใช้อุโมงค์เส้นขนานเนี่ยครับโดย original นะครับเกณฑ์ซื้อขายเดิมเนี่ย ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเองก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากเกณฑ์ซื้อขายเดิมที่เขาแนะนำเอาไว้หลักการก็คือว่าเขาบอกว่าถ้า คุณมองว่าตลาดนะครับเป็นเทรนฝั่งขึ้นเนี่ย ตลาดเป็นเทรนฝั่งขึ้นเนี่ยคุณใช้เส้นล่างเนี่ยเป็นแนว stop ครับ ถ้าคุณมองว่าตลาดเนี่ยเป็นเทรนฝั่งลงเนี่ยคุณใช้เส้นด้านบนเนี่ยเป็นเส้น stop ก็คือเป็นเส้น trailing ราคานะครับอย่าให้มันปิดทะลุข้างบนประมาณนี้นะครับนะเหมือนเดิมถ้าคุณเล่นฝั่ง short ก็พยายามอย่าให้ทะลุด้านบน ถ้าคุณเล่นฝั่ง long นะครับก็อย่าให้มันปิดทะลุลงมาด้านล่างประมาณนี้นี่เองนะครับนะก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับสมมุติว่าคุณแต่จริงในเกณฑ์ซื้อของเราบางบางครั้งบางคราวเราก็ซื้อตำแหน่งซื้อเราก็อยู่ใต้อุโมงค์นะเราไม่ได้ไปซื้อตอนเหนืออุโมงค์เราซื้อมาแล้วนั้นจุด stop loss ของเราอาจจะดีกว่านะครับแต่ใช้เป็นเกณฑ์ trailing ได้สมมุติว่า สมมุติว่าเราอะซื้อเรา long มาแล้วสมมติเรา long มาแล้วเนาะอ่ะสมมติ long สมมติเรามาจากนี้แล้วกันนะสมมตินะผมสมมตินะสมมติเรามาจากแท่งสีเขียวเนี่ยที่มันเขียวสูงกว่าเขียวเนี่ยแล้วแล้วคุณ long มาแล้วคุณ long อยู่ใต้อุโมงค์ด้วยซ้ำไปแล้วคุณโชคดีคุณถูกทางนะครับแล้วก็ราคาคุณก็อยากจะ trailing ไปแหละแต่ถ้าราคามันปิดต่ำลงมานะครับนะคุณก็ต้องก็ต้องเลิกนะครับนะก็ต้องเลิกก็ถือว่าหลุดแต่จริงหลุดนี่มันก็หลุดเข้าครบเงื่อนไขฝั่ง short ด้วยพอดีนะครับนะแต่ว่าคุณก็ ไม่อยากที่จะให้มัน loss หนักไปมากกว่านี้งั้นคนที่เล่นฝั่ง long นะครับคนที่เล่นฝั่ง long ก็อย่าให้เห็นราคาต่ำกว่าเส้นล่างส่วนคนที่เล่นฝั่ง short ก็อยากให้อย่าให้เห็นราคาเนี่ยปิดสูงกว่าเส้นบนอันนี้ก็คือเป็นอุโมงค์ที่ใช้ในการ trailing ราคาได้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะก็ลองดูนะครับก็ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ original เลยนะครับอาจารย์ไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับไม่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรสำหรับเกณฑ์นี้นะครับนะก็ใช้หลักการของ original เป๊ะๆนะครับประมาณนี้นะครับถ้าคุณ run ฝั่ง long ก็ใช้เส้นล่างเป็นแนว stop อย่าหลุดถ้าคุณ run ฝั่ง short นะครับก็อย่าให้มันทะลุเส้นบนขึ้นไปแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น indicator ตัวที่สามครับเราเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตนะคืออันไหนนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับนะอันนี้อันนี้เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ อันนี้ครับอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับนะอันนี้เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับหลักการเลยนะครับของเส้นชีวิตเนี่ยก็เป็นหลักการของ original เหมือนกันอาจารย์ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า ถ้าคุณถือ long คุณควรจะเห็นคุณควรจะเห็นเส้นชีวิตนะครับชี้ขึ้น ถ้าคุณเล่นฝั่ง short คุณควรจะเห็นเส้นชีวิตเนี่ยชี้ลงมานะครับนะงั้นถ้าคุณโฮตรงเนี้ย คุณ hold long ไว้อยู่เนี่ยเฮ้ยคุณคุณ hold short ไว้อยู่เนี่ยเราเห็นเส้นชีวิตมันพยายามจะเลื้อยตัวขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มมานั่งโฟกัสแล้วเฮ้ยมันจะเลื้อยขึ้นจนกระทั่งมันมีสัญญาณเปลี่ยนอะไรไหมหรือ หรือมันจะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมแบบสีที่เราถืออยู่เหมือนเดิมเราก็จะปลอดภัยนะครับนะอันนี้คือหลักการของเส้นชีวิตพูดง่ายๆคือถ้าคุณถือ long คุณควรจะเห็นเส้นเนี่ยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับอย่าพงกหัวลงนะครับอาจจะวิ่งขึ้นออกข้างได้นะครับแต่อย่าว่าแต่อย่าวิ่งลงพอวิ่งลงเริ่มไม่ค่อยดีละนะครับพอวิ่งลงสัญญาณ short มันอาจจะเริ่มมานะครับพอวิ่งขึ้นสัญญาณ long อาจจะเริ่มมาประมาณนี้นะครับนะงั้นก็พยายามนะครับเขาบอกให้พยายามโฟกัสไว้ถ้าคุณถือฝั่งฝั่ง long คุณก็จะเห็นเส้นชีวิตวิ่งขึ้นถ้าถือฝั่ง short คุณควรจะเห็นเส้นชีวิตวิ่งลงประมาณนี้อย่าขัดแย้งนะครับอย่าขัดแย้งกันแล้วเส้นชีวิตมีอยู่สามสีเปลี่ยนสภาพได้นะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ เปลี่ยนเป็นสีแดงได้คืออะไร สีเขียวครับก็คือ oversold นะครับสีแดงคือ overbought แค่นั้นเองง่ายๆนะครับเขียวนะครับ oversold นะครับแดงคือ overbought แค่นั้นเองนะครับแล้วตรง oversold overbought อาจจะมีจุดเหลืองๆ เขียวๆ แดงๆเกิดขึ้นได้อันนี้ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงหรือขึ้นอยู่กับระดับความเข้มข้นของความ overbought หรือ oversold นะครับปกติสีเหลืองนี่คือระดับความเข้มข้นปกตินะครับเหลืองนี่คือเข้มข้นปกติก็พูดง่ายคือ overbought ก็คือ overbought ปกติแต่ถ้าเกิดมีสีแดงเริ่มเข้ามาด้วยแสดงว่าเป็น overbought แบบหนักเนี่ยเริ่ม overbought หนักเกินนะครับสีเขียวนี่ก็เหมือนกันนะครับนะมัน oversold จริงนะครับแต่ถ้ามันมีสีจุดเขียวๆเนี่ยแซมมาด้วยเนี่ยจุดเขียวๆเนี่ยแซมมาแสดงว่ามันเริ่ม overbought หนักจริงมันอาจจะเกิดสัญญาณกลับตัว นะครับสำเร็จได้นะครับประมาณนี้ในจุดที่มันมีสัญญาณพวกความเข้มข้นเกิดขึ้นนะครับนะความเข้มข้นเกิดขึ้นอันนี้เส้นสีเหลืองอาจจะแค่ปกตินะครับยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ต้องมีสีเขียวหรือสีแดงแซมด้วยนะครับนะถ้าเป็นฝั่งด้านบนนะก็จะเป็นสีแดงแซมอย่างเงี้ยนะครับสีแดงแซม นะครับอย่างเงี้ยสีแดงแซมเข้มข้นถ้าเป็นฝั่ง overbought ก็จะมี โทษทีครับถ้าเป็นฝั่ง overbought ก็คือสีแดงแซมถ้าเป็น oversold ก็จะเป็นสีเขียวแซมประมาณนี้นะครับนะอ่ะงั้นเราลองไปสรุปนะครับหลักการของเส้นชีวิตนะครับไม่ยากเนาะถ้าคุณถือ long อยู่คุณควรจะเห็นเส้นชีวิตเนี่ยชี้ขึ้น วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะวิ่งออกข้างได้วิ่งขึ้นได้อย่างนี้โอเคไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องกังวลอะไรยังอยู่ในสภาวะปกติที่คุณยังโฮฝั่ง long ได้อย่างสบายใจถ้าคุณถือฝั่ง short คุณควรจะเห็นเส้นชีวิตนะครับชี้ลงนะครับแล้วคุณควรจะเห็นชี้ลงหรือวิ่งออกข้างถ้ายังอยู่ในสภาวะสองอันนี้คุณก็ยัง hold short ได้อย่างสบายใจนะครับนะแล้วก็เส้นชีวิตอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวได้ถ้ามันเกิดสัญญาณ oversold แล้วเส้นชีวิตอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ถ้ามันเกิดสัญญาณ overbought นะครับแล้วก็ในตรง oversold overbought เนี่ยมันจะมีจุดเหลืองจุดเขียวจุดแดงเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเส้นนั้นด้วยนะครับบ่งบอกระดับความรุนแรงของ oversold กับ overbought นะครับฝั่ง overbought จะมีจุดสีแดงแซมแซมฝั่ง oversold จะมีจุดสีเขียวแซมแซมประมาณนี้ถ้ามันเริ่มมีความเข้มข้นเกิดขึ้นในตรงบริเวณที่เส้นชีวิตนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะอาจารย์ก็ใช้แค่ดูดูความสบายใจ <laughs> ก็ดูความสบายใจจริงๆครับถ้าคุณถือเนี่ยอย่างเงี้ยคุณถือ short อยู่เงี้ย แล้วคุณเห็นเส้นชีวิตมันเริ่มชี้ขึ้นเนี้ย คุณก็เริ่มรู้สึกแล้วเออมันน่าจะไปไม่ได้ละมันน่าจะต้องมี rebound แล้วมัน oversold แล้วนะครับพอเหลืองกลับตัวปุ๊บนี้ปั๊บชัดครับนะพยายามปิดปุ๊บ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 ถ้าเป็นมันสิ้นวันนะทำอะไรไม่ได้นะพยายามปิดก่อนปุ๊บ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 นะครับนะ take profit ฝั่ง short ออกให้ได้มากที่สุด อาจจะเหลือติดไม้ติดมือนิดหน่อยนะครับนะถ้าจะอยากจะ bet นะแต่ไม่ได้ถือเยอะแล้วนะครับนะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปรอไปรอกลับตัวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยอัด short หนักๆอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้หลักการเล่นก็จะง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับก็ดูแล้วกันนะเส้นชีวิตก็จะคอยบอกทิศทางคุณได้นะครับดูความสบายใจให้คุณได้ระหว่างเล่นนะครับนะสุดท้ายครับ indicator ตัวสุดท้ายนะครับในตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สิบ bar สิบ bar นี่ชื่อเดียวกับ indicator เลยนะครับนะสิบ bar ประกอบไปด้วยสามแถวครับนะอยู่ตรงนี้ครับสิบ bar แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามดูก็รู้ครับ common sense ครับเขียวคือดีแดงก็คือไม่ดีนะครับนะโดยเส้นบนคือ Trend ระยะสั้นเส้นกลาง Trend ระยะกลางเส้นล่าง Trend ระยะยาวนะครับใครชอบแบบไหนดูแบบนั้นนะครับส่วนตัวผมใช้นะครับเส้นสั้นนะครับก็โอเคแล้วนะครับดูเส้นกลางประกอบด้วยแต่ยาวไม่ได้ดูเท่าไหร่นะครับงั้นก็เวลาดูง่ายๆครับนะแบ่งเป็นเหมือนเดิมครับเป็นหลักการ setup เป็นหลักการ setup นะครับของเดิม original ก็เหมือนเดิมครับเขียวซื้อแดงขายประมาณนี้เลยแต่ผมบอกทุกคนว่าขอให้ดูเป็น setup จุดเขียวคือ buy setup จุดแดงคือ sell setup จะซื้อก็ต่อเมื่อมีแท่งถัดไปต่อต่อไปปิดสูงกว่า buy setup จะขายก็ต่อเมื่อมีแท่งถัดไปปิดต่ำกว่า low setup ใช้หลักการนี้หลักการเดียวเลยนะครับนะไม่มีอะไรซับซ้อนเอาไปลองดูครับทุกคนครับสมมุติตรงนี้ครับทุกคน อันนี้อ่าเกิด buy setup และพรุ่งนี้ถ้ามีแท่งไหนปิดสูงกว่า high นี้ก็ครบสัญญาณกลับตัวอันนี้เป็นไงบ้างอ่าต้องต้องใช้นี้ช่วยนะครับอันนี้เป็นแท่งสีเขียวนะครับนะสีเขียวเห็นไหมตรงนี้นะครับตำแหน่งเดียวกันนี่คือ buy setup แสดงว่าคุณไม่ต้อง long ครับเพราะว่ามันไม่มีแท่งไหนปิดสูงกว่า buy setup ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ hold short มานี่ short จากตรงไหนมาครับอันนี้คือแท่ง sell setup sell setup ตรงกับแท่งเหลืองพอดีมีแท่งไหนปิดต่ำกว่าสีเหลืองก็คือ short นะครับอันนี้คือ buy setup เกิดขึ้นตรงกับแท่งเหลืองพอดีปิดสูงกว่า high ของแท่ง setup ซื้อได้ครับอันนี้เรียกว่า sell setup นะครับอ่า low นี้ปิดต่ำกว่า low นี้ก็ขายได้นะครับนะอันนี้เรียกว่า buy setup นะครับ buy setup ตรงนี้นะจริงๆตรงนี้มันหายไปอันหนึ่งถ้าหายงี้แสดงว่าเป็น doji นะครับนะ doji สั้นๆนะครับนะถ้าคุณถ้าคุณนึกภาพไม่ออกคุณจะย้อนกลับไปดูอันนี้ก็ได้นะครับนะเป็น high ก่อนหน้าก็ได้เพราะ high นี้มันมองไม่ออกนะครับนะก็สูงกว่า high นี้ก็ซื้อได้นะครับก็ตรงนี้ก็ซื้อได้นะครับอันนี้เป็นไงบ้างอันนี้เรียกว่า sell setup นะครับตรงนี้นะแท่งแรกนะเรียกว่า sell setup นะครับปิดต่ำกว่า sell นี้ก็คือขายได้นะครับนะอันนี้เป็นไงบ้างอันนี้ต้องดูก่อนว่าอันนี้ได้ short ไหมอันนี้ไม่ได้ short นะครับเพราะว่ามีไม่มีไหนแท่งไหนทำ low ต่ำกว่า sell setup งั้นก็ต้องลองมาตรงไหนลองมาอันนี้ short ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ short นะครับ ไม่ได้ต่ำ low มัน อันนี้ก็ long ตรงนี้ไหม ต้องดูก่อน อันนี้อันนี้น่า short มาก่อนหน้านะครับ อันนี้น่า short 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 เกิดสัญญาณ long แต่ไม่ได้ long นะครับ เพราะเกิด short ก่อนก็ short short ยังอยู่ฝั่ง short อยู่ อันนี้ฝั่ง buy setup เกิดขึ้นตรงนี้ buy setup ตรงนี้นะครับ งั้นคุณได้ long ที่แท่งนี้นะครับนะต้องไล่ sequence ก่อนหน้าก่อน อันดับแรกต้องไล่ sequence ก่อนหน้าก็ว่าก่อนหน้าถืออะไรมานึกออกไหมครับ แล้วมีการเปลี่ยนสี เมื่อกี้ที่อาจารย์ต้องไล่ไปหลายอัน เพราะว่า เอ๊ะ ตกลงไอ้นี่มันมัน long หรือ short ต้องไปดูก่อนว่า เฮ้ย ก่อนหน้าเองอะ complete long complete short ตรงไหนนะครับนะอย่างเงี้ยอ่ะมาดู อย่างเงี้ยเรียกว่า complete long ใช่ไหมอันนี้คือนี่คือ buy setup ใช่ไหมเนี่ย สีเขียวเนาะ อันนี้คือ buy setup นะอ่างั้นก็ complete ในฝั่ง long อ่ะก็ถือ long ไปนะครับ อันนี้ sell นะครับนะปิดต่ำกว่า sell อ่ะ sell setup ก็ถือฝั่ง short นะครับแล้วก็ hold short มานี้ short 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 อันนี้มีแท่งเดียวนะครับไม่ได้สูงกว่าช่างมันก็ short อยู่ short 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 อันนี้ก็ buy setup สูงกว่าก็ long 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 อันนี้ sell setup แต่ไม่มีแท่งไหนต่ำต่ำกว่าไม่ต้องทำอะไรก็ long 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 มาเรื่อยนะครับประมาณนี้ ก็ไล่ sequence มาไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับนะดูให้ออกดูให้ออกก่อนว่าก่อนหน้าถืออะไรมา แล้วมีสัญญาณเปลี่ยนข้างไหมแล้วมัน complete ไหมนะครับนะถ้าไม่ complete ก็ยัง hold position ฝั่งเดิมอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวซื้อแดงขายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะต้องไปดูก่อนว่าก่อนหน้ามันถืออะไรมา งั้นก่อนหน้านะคุณถือ short มา งั้นก่อนหน้าเนี่ยคุณถือ short มาตรงนี้ใช่ไหมอ่ามัน complete short มาแล้วตรงนี้ใช่ไหมอ่าคุณก็ hold short มา อันนี้สัญญาณ long buy setup แต่ไม่ได้ long ก็แสดงว่ายัง short อยู่ ก็คือ short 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 อย่างนี้ short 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 นี่เกิด buy setup แล้ว ถ้าพรุ่งนี้ปิดสูงกว่า high นี้ก็ long ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่สูงกว่า ก็ยัง hold short อยู่เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการใช้ indicator ที่ชื่อว่าตัว trend bar ข้างล่างสุดนะครับ ใครชอบระยะสั้นก็เลือกอันบน ใครชอบระยะกลางเลือกอันนี้ ใครชอบระยะยาวเลือกอันนี้นะครับ มันจะดีมากครับ ถ้า สาม เส้นด้านบนเหมือนกันนะครับ มันจะสวยงามนะครับ ประมาณถ้ามันแดงแดงหมดทั้ง สาม อันอะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดงนะครับนะ อันนี้มันไม่ complete นี่ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นแดงเหมือนกันถูกไหมเออ ก็แดงแดงแดงอย่างเงี้ย โอ้ยมันก็จะลงอย่างมีความสวยงามประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ชื่อว่า indicator ว่า trend bar ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ไม่ได้มีความ ยากอะไรยังไง ใครที่เปิดพอร์ตเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตและอยากจะใช้ indicator ตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์เปิดพอร์ตให้จากการดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับ เพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับ นอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับ ยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับ เช่นพวก alert message ต่างๆครับ คอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับ อยากเรียนต่อใช่ไหมครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ หรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account dot trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ อ้าว เข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ